มื่นว่าง
โอ้ซ้ำพอเนาะ
ครับผมโอ้เจ้าภาพครับเพิ่น
เต้นจนปวดขา
นี่ครับ
เต้นมานี่
กลับกลับบ้านบ่ครับเพิ่น
แมนครับมวนบ่ครับ ผมมวนบ่ครับ
มวนที่สุด
แหมมวนสุดๆนะครับ
แล้วก็การก่อเหตุก็บ่ค่อยมี
ครับผม
มีแค่เดียวแต่ว่าก็กำจัดแล้ว
แมนครับ มวนคนหลายเนาะครับ บ่ต่ำกว่าสามพันคนแหละผมว่าหลายแห้ง
คิดว่าประมาณสามแสนคนครับ
ว้าโถโผดโผ
โอ้ก็อยากแต่งในยักหน่อยนะครับ
นี่ครับ <laughs> นี่ครับผม
บนว่าหัวมวล
ครับ นี่ครับผมทีมงานเจ้าภาพนะครับ มวนบ่ครับมวนบ่ครับ
ม่วนค่ะม่วนค่ะถึงใจหลายหลาย
นานาสนุกไหมลูก
ไม่ได้จับอยากจับ
สนุกไหมคะ
เอา
สนุกไหมคะ
จับบ่ได้แล้วครับ มันหดหมดแล้วมันหนาว
หมักแตงเหี่ยว
นี่ครับมวนมวนเนาะครับ
ม่วนค่ะม่วนม่วนแห้งม่วนแห้ง
ขาล่าบ่ครับ ผม
ค่ะ
ขาล่าบ่ครับ
บ่ปันไดค่ะบ่ปันไดค่ะ
แต่ว่าเห็นบ่บ่เห็นหนังจักเทียเด้ครับ
เอ้าแม่นบ่
บ่เห็น
มันสิบ่คุ้มเงิน
มันเลยว่าคุ้มแม่นบ่ครับโอ
โอ้ยเนาะ
้นะครับ
ฉันได้กอดเซเลบดิ
ฮะ
นี่นะครับถ้ามีโอกาสให้ดอกเหมยได้มาอีกเนี่ยเด้อครับผม
มามาค่ะมามา
อาจจะเป็นงานแต่งผมก็ได้ครับ
จัดไปครับ โอ้ย สุดยอดครับ
เดี๋ยวคิดว่าน่าจะเป็นงานแต่ง
ครับผม
เดี๋ยวเป็นโอกาส
แล้วอยู่แสนแสนเอ็ดเนาะ
ได้บอกแล้ว คันลงโซเชียลนี่แสดงว่าต้องได้จ้างแล้วแหละ
แม่นนะต้องจ้างเด้ครับ อันคือเป็นหลักฐานเหรอแม่ หลักฐานไว้แล้วนะครับ
<laughs> แมน แมนครับไอ้
ผู้ใบมักแห้งแห้ง
ครับผม นี่นะครับโอ้อันเว้าไม่นะมักยังก่อน
มักดอกเหมย
มักอีหยังก็บ่งันแห้งๆนะ ข่อยสวรรค์ว่าเขามามัก
อย่าเศร้า
โอ้
แห้งๆคือสิมักคักนี่แม่
มวยมักแห้งแห้งจะเศร้าเด้อ
เศร้าบ่ได้ดอกครับ ผมหนี้สินหลายอยู่ครับ
เอาเอา ไถ่ไฟสัก อีกอีกสักรอบก็ได้ <laughs> หรือว่าเศร้าแล้วว่าแขวนแขวนแล้วบอกครับ
<laughs> แฟนล่ะครับผมครับผม
แขวนแล้วบอก เศร้าละ
โอ้ยอหย่างก็วางสัตว์สแกนแล้วมันบ่ผ่าน
นี่นะครับ
เอาไปมองแจ้งแจ้งมองแจ้งแจ้ง
นี่นะครับผม เจ้าภาพนะครับ
เสียงหายย้อนดอกเหมยนี่แหละโอ้
คณะเจ้าภาพ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวบัดนี้ผมว่าสิเอากันคลิปส่งเลี้ยงไปลงบัดนี้ เข้าเจ้าสิว่าดราม่าผมบัดนี้
ดราม่าก็สร้างเขาแล้วเขามวน
บัดนี้ผมเลยว่า
เขาเหลวเนาะเขาบ่ได้จ้างน้ำข่อยไหม
เนี่ย เห็นบ่ครับ ฟังจากปาก ว่าจังใดก่อนนะครับ
เขาบ่ได้จ้างน้ำข่อยกะยาหัวโอ้กะยาเพิ่น
นี่ผู้จ้างนะครับ
เออ
ผู้จ้างบ่ว่าผู้ว่า
บ่จ้างค่ะ
บ่จ้างนี่นะครับ ผม
ไปดูครับเออดอกไม้
นี่
ผู้เพิ่นบ่มากเนาะ
ผู้เพิ่นบ่มัก
ข่อยมากเว้ย
เนี่ยครับ
ยาเพิ่นแล้ว
นี่ครับผม นี่นะครับ โอ้เจ้าภาพนะครับ
ครับ
ครับผม
หนึ่งสองสามอุ้ยได้เลยว่ะ
เจ้าภาพใจดีนะครับ ใจใหญ่ใจสปอร์ตนะครับ
มากเนาะ
มักแห้งนะครับผม
คันบ่ว่าผัวข่อยมักแสนสถานนี่
นั่นเห็นบ่
แต่ว่าเพิ่นบ่อยู่แล้วล่ะวะ
เอาเขาลำมือเบ็ด
<laughs>
เรียบร้อยนะคะ
เขาจะถ่ายรูปน้ำมือเบ็ดไหม
นี่ครับผมเจ้าภาพนะครับ
ที่ฟัง ได้ได้ใส่สามห้าป่ะพี่ สองห้าสามห้า
เยอะ
น้องมันคล้องเล่นนี่
เมื่อย
ฟังนี่โดนเติบแล้ว
เมื่อยเมื่อย
โดนโดนมาก
มัดจำไว้เด้อนี่ว่าสิแต่งงานเพิ่นเล่าสิจ้าง
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูมาจำเจ้าภาพไป
อ่าคลิปนี้เป็นพยานนะครับผม คลิปนี้เป็นพยานนะครับ
เอาเลยบ่
ไอ้หมอลำมาจำเจ้าภาพไว้
นี่นะครับ
ตายแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะเช็คเบิ้งแล้วค่ะเช็คเบิ้ง
มาจำ คลิปนี้เป็นพยานเด้อครับผมนี่นะครับ
ก็สงสัยสิได้เจอไอแสงสถานอีกเทื่อนึงอยู่ดอก
ครับผมโอ้ยนี่นะครับ
อืม
เจ้าภาพนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับผมที่ได้ให้ดอกเหมยนะครับ
ติดต่อติดต่อ
ผมมาเสพสองสลองในงานนะครับ
คุณแม่เต้นคล่องแห้งค่ะ
ซ่อมค่ะซ่อม
เพลงแรกจะว่าเพลงสุดท้าย
เอาว่าเห็นเล่านางจะเทีย
แม่หนูบ่เห็นแม่นางจักเทียเลย
อ่า เดินทางมาจากสวีเดน
อยู่สวีเดน
ใช่ไหมคะ
อยู่สวีเดน
ค่ะ
เพื่อมางานนี้โดยเฉพาะ
กลับเมื่อใดเป็นยังไง
กับอีกสองอาทิตย์ค่ะกับอีกสองอาทิตย์ค่ะเพราะว่าลูกเปิดเทอมพอดี
มีลูกชายสองคนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว กับอ่าคุณซิริกิอ่าบ๊อบบี้
คุณบ๊อบบี้
เป็นตาฮักนะคะอ้ายกับรูปรอ
ได้ได้เสื้อไทยอีสานอยู่กับโอเคอยู่พี่
เป็นหมอลำเป็นเก่าแล้วเนาะ
แม่
แม่นอยู่
ถ้าเต้นหมอลำแม่
เอ้ย
ก็เบิ่งดีแต่ตอนนี้หนูว่า
ตรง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 อยู่
เว้าภาษาอังกฤษมันบ่ค่ะ
แม่นค่ะ แต่ว่าเวลาเพิ่นไปโรงเรียนเพิ่นก็เว้าภาษาสวีเดนแต่ว่าอยู่บ้านก็เว้าภาษาอังกฤษกับแม่ เขาเขาว่าแม่บ่ต้องเว้าหรอกภาษาสวีเดนแม่เว้าภาษาอังกฤษได้อยู่ว่าซั่นเอาก็เลยบ่สอนแหม
อ๋อ
ก็เลยบ่เป็นนำเขา
อันนี้ครับบ้านโคกศิลาอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนคร
สุดยอดครับ สุดยอดโอ้ยพี่น้องมาฟังล่ำหลายแห้งครับ
ครับผม
ผมดีใจหลาย
อืมก็ยังว่า เขาถามผู้ใดก็ถามผู้ใดก็ทวงแม่นอีหลีบ่แม่นอีหลีบ่อยู่หั่นมาถามตั้งแต่จักเดือนกว่าวะ
แม่นแม่นแม่น
หาหกเดือนนี้แล้วแม่นอีหลีบ่แม่นอีหลีบ่เอา
ดอกไม้บ่ดอกดอกไม้บ่ว่าซั่น
บุญใหญ่นะคะ
ครับแต่ว่าใครเป็นงานเฮาเฮาก็เลยแบบเฮาต้องจัดแบบนี้ แต่ว่าก็โอเคมันก็แต่ว่าแยกแยกแยกฟังคนได้
แม่นครับ
ก็มีก็มีอยู่รอบหนึ่งเนาะแต่ว่าก็เป็นเรื่องปกติ
ครับผม ปกติครับงานทุกงานครับบ่มีเป็นไปบ่ได้
แต่ว่าเฮาไปเฮ็ดให้งานเฮามันพัง
แต่ว่าถือว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นดูแลดีเด้อครับ
อุ้ยเจ้าหน้าที่มาหลายกว่าแขกอีกค่ะ
แม่นครับผม มาดูแลดีครับ
หลายแห้ง
ประสานงาน
เจ้าหน้าที่เป็นสุดยอด
อะ
ครับผม
เจ้าภาพก็สุดยอดมีแต่คนสุดยอดค่ะแนวอยู่แนวกินก็พร้อมเพรียงเฮียงหน้า
บ่ขาดเรือบ่
ทั้งเหล้าทั้งไวน์
โอ้ยเรื่องเราทำไม
ทั้งเบียร์
มีไว้นำบ่เอ่ย
อยู่นะฮะมีค่ะ
อันผมเมาไหว้เหรอเตะอันนั้นตกเวทีอยู่เบิ่งหนึ่งหั่น
สามกษัตริย์
ห่วยวางสั้น
จักผู้ใดเพิ่นอะ
มันบ่แดงเท
แม่นค่ะ
ไหว้กับเหล่าผสมกัน ตกเวทีอยู่หั่นเลยครับ
เบิ่งดีเป็นตาหน่าย
นี่นะครับผม
อ่ะ ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะทีมงานดอกไม้เป็นรัฐบาลสมสุขวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคณะเจ้าภาพด้วยนะคะ
นี่ครับผมขอบคุณครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
เอามือพักผ่อนนะครับเนาะ
ครับ
Thank you
<laughs>
ฮัดบอกให้ในจักหน่อยป่ะค่ะ